สวัสดีครับนะนะทุกคนครับ วันนี้เราก็หนังสติ๊กมา เฝ้าดูปลานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่คลองนี้ครับคลอง ที่เข้ามาหน้าหมู่บ้านวิจิตตานะครับ นี่ครับ ปลาลอยเต็มเลยนะครับ ปลานิลน้อย แต่เราเฝ้าตัวใหญ่นะครับ นี้เราก็มานั่งอยู่ตรง ต้นไม้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆก็พอมีอยู่นะครับเท่าฝ่ามือเท่าอะไร ลอยเต็มเลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูว่าปลามันลอยขนาดไหนนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ปลาลอย เต็มเลยนะครับ ดูดิครับเป็นฝูงเป็นฝูงเลยนะครับ นี่ ตัวใหญ่ก็พอมีครับ สี่นิ้วห้านิ้ว ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อืม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับถ้า ถ้าเราเดี๋ยวผมเอาแว่น ใส่ให้ดูนะครับ อืม เห็นหรือเปล่าไม่เห็นนะครับ พอมีครับ นี่ครับ อ่าลอยเต็มเลยครับ นะฮะ รอติดตามผลงานนะครับว่าเราจะมีผลงานขนาดไหนวันนี้ เอามาเฝ้าครับเราขึ้นต้นไม้อยู่ตรงทุ่งนาแล้ว เอาครับ เอามาลองติดตามชมว่าเราจะมีปลาใหญ่ให้เรายิงหรือเปล่า ลองมาเฝ้าดูครับ ตามชมครับ เอาครับ ปลานิลตัวแรกเรามาแล้วนะครับ นี่ครับปลานิลตัวแรกเรามาแล้วครับนั่งเฝ้าอยู่บนต้นไม้นะครับนี่ครับ เกือบไม่เห็นนะครับปลากำลังล่องนะครับตัวใหญ่นะครับ นี่เราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาใส่เลยโอ้ยมีที่ใส่แล้ว ถุงก็ไม่มีครับ ถุงไม่มีเลย มีอะไรใส่ต้นไม้อย่างดีเลยนะครับ เจอปลานิลล่องตัวใหญ่เลยครับสามสี่ตัว เราเลือกยิงตัวใหญ่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ เอาเป็นว่าแล้ว ลุ้นต่อครับปลากำลังล่องนะครับ ปลากำลังล่องดีๆนะครับ ตามชมครับ ดูเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ ตัวเล็กมหาศาลมากเลยนะครับดำปีเต็มผืนน้ำเลยนะครับ ไม่รู้เห็นปลากันหรือเปล่า ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับปลาขึ้น ดูนะครับ เต็มผืนน้ำเลยนะครับ นี่ นี่ จะเต็มผืนน้ำไปหมดเลยนะครับแต่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เราจะเฝ้าตัวใหญ่ครับ ตามชมครับ เอาครับไซส์งามๆมาอีกไซส์ครับ มันก็ล่องไปล่องมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไซส์งามๆครับ นี่ครับ พอได้ยิงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ลุ้นต่อนะครับ วันนี้ ไงเราไม่ได้ยิงช็อตยิงเลยนะครับเอาตามต่อครับ นะครับไซส์สวยๆมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ หนังสติ๊กนะครับ อืมครับปลา มันล่องไปล่องมาอย่างนี้นะครับ ปลาคาร์ฟเยอะมากครับปลาคาร์ฟลอยเต็มเลยนะครับปลาคาร์ฟ เยอะจริงๆครับปลาคาร์ฟ ปลาเล็กก็เยอะนะครับ ปลาเล็กก็เยอะนะครับ ลอยเต็มผืนน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ลอยไปลอยมาอยู่นี่ครับ อืมครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้เข้าไปแล้ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อืมครับ ผลงานเราก็ได้เยอะแล้วนะครับหลายตัวแล้วครับนี่นะครับ อยู่บนต้นไม้นะครับนี่ มีอุปสรรคมาครับอุปสรรค พวกใส่ตะข่ายมาแล้วครับ เมื่อกี้ก็เรือวิ่ง ลุ้นต่อครับ นี่ครับใช้โอเคครับทอดกินกับส้มตำตอนกลางวันครับ ของใหญ่มาแล้วครับ ของใหญ่มาแล้วครับ นี่ปลานิลตัวผู้นะครับนี่ครับ ยิงอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับเห็นรอยอยู่นะครับ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ นิล โคตรใหญ่เลยครับปลานิลตัวนี้ โอ้ย หมานๆครับวันนี้ปลาล่องเยอะอยู่แต่ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เราก็ได้เยอะแล้วนะครับ จะเตรียมถุงแล้วนะครับนี่ครับ นี่เลยครับ เป้งๆเลยนะครับ ตามต่อครับ อ่า เสียอย่างเดียวครับมีคนมาใส่ตะข่ายกวนแล้วครับ หมุนไปเรื่อยครับ วันนี้เราจะล่องไปเรื่อยนะครับตรงนี้ปลาไม่ขึ้นเราก็จะไปทางใหม่นะครับ ลุ้นต่อครับ นะครับ หางแดงๆมาอีกตัวแล้วนะครับวันนี้เราได้ น่าจะสามตัวนะครับวันนี้ วันนี้หางแดงๆนะครับตัวผู้นะครับดูดีครับ สวยงามมากเลยนะครับ ไซส์นี้สาม นี้ยังเล็กอยู่นะครับแต่ไซส์ใหญ่ๆโดนเอาไปสองแล้วนะครับ ได้ไซส์ใหญ่ก็สามสี่ตัว นะครับ สวยงามมากครับ เราก็เฝ้าอยู่บนต้นไม้เหรอครับ เริ่มสายแล้วครับมีคนใส่มองมีเรือวิ่งผ่านปลามาล่องลึกนะครับ เฝ้าตัวพอมีตัวครับ เฝ้าไปเรื่อยครับ วันนี้ไม่ร้อนครับวันนี้ไม่ร้อนเราอยู่ บนต้นไม้ในร่มไม้นะครับ เย็นครับ หนุนต่อครับ ครับ มาอีกไซส์แล้วครับนี่ครับวันนี้ เราก็หมานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ มาอีกไซส์แล้วครับนี่นะครับ เกือบยิงไม่ทันครับ นี่ วิ่งเร็วมากครับ ปลาล่องกลับนะครับปลาล่อง วิ่งเร็วครับ ปลา นี่ครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับวันนี้ ว่าเราจะหมานขนาดไหน นี่ จัดไปครับ นี่ครับ เราได้ไซส์ big มาอีกแล้วนะครับ ไซส์ big big เลยนะครับ นี่ครับเกล็ดเขียวเลยนะครับ ใหญ่มากเลยครับ คางดำคางนี้เลยแหล่เลย ดูดิครับ เกล็ดอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ กินมาสี่ตัวห้าตัวนะ ยิง เลือกเอาตัวนี้ใหญ่สุดแล้วครับ เจ๋วครับ ลุ้นต่อครับ สวยๆ สวยงามมากครับ จัดจัดจัดต่อไปครับเนี่ยครับ วันนี้ไซส์โบโบมาแล้วครับ จัดไปครับสามแต้มนะครับนี่ครับ ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับวันนี้ปนิน ผลงาน ไซส์สวยๆนี่ไม่ค่อยถูกเลยครับ พลาดเยอะครับ นี่ครับ ลุ้นต่อครับ ตามชมครับ ยี่ใส เป้งๆเลยนะครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่มากครับนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับนี่ครับ ดูดิครับเทียบดูใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับนี่ครับ ใหญ่มหาศาลเลยครับ โอ้หมาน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 ครับวันนี้ จัดต่อเลยครับ ตามต่อครับเอาครับ เอาครับนะก่อนนะ นี่เราคงจะได้กลับบ้านแล้วครับ ก่อนกลับครับ จัดไซส์เป้งๆสองตัวเลยครับ นี่เลยนะครับ หนังสติ๊กนะครับ งาน ฝนฟ้าไม่เป็นใจครับ มืดมาแล้วครับฝน ฝนไล่ครับ ดำปีเลย ฝนมาแล้ว เอาครับไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ดำปีเลยครับดูดิครับ ฝนมาแล้ว กลับดีกว่าครับไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับ ไปครับสรุปผลงานที่บ้าน ว่าเราจะได้กี่แต้ม ครับเอาละบ่ สวัสดีครับเราสวัสดีครับวันนี้เรามาส่งผลงานนะครับ วันนี้
มันเปียก
เปียกเปียกหมดเลยนะครับ โดนฝนครับโดนฝนวันนี้ เปียก
บอกว่าให้มาไง
เนี่ยครับผลงานเราวันนี้นะครับ ไปเจอปลานิลใหญ่นะครับ หมานอีกแล้วครับวันนี้ ปลานิลใหญ่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โคตรปลานิลเลยนะครับ อ้วนเป้งๆเลยนะครับนี่ครับปลานิล ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับวันนี้ โดนฝนครับ นี่ เปียกหมดเลยครับปลานิลใหญ่กำลังขึ้นดีๆนะครับ ฝนตกไล่เลยนะครับนี่ครับปลาสรุปผลงานก็
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ได้เยอะเลยนะครับนี่ครับ ผลงานเรานี้ ก็มาซูมไก่ที่แล้ว ผลงานเราเพียบเลยนะครับวันนี้ หมานอีกแล้วนะครับ นี้ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ เปียกยัน โน่นเลยนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับเปียก ผ่าฝนมาครับค่ำแล้ว ฝากผลงานไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ